อ๋อเหรอไลฟ์สด
ค่ะไลฟ์สดโอ้ไลฟ์สดผมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
เฮ้ยไฮไลท์
ไฮไลท์ เรียกมาไลฟ์สดไม่มีไฮไลท์อีกแล้วสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประจวบเนาะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
อำเภอ
ปรานบุรี
หัวหินไหม
หัวหิน
นะคะอยู่หัวหินบ้านของ นะ
ท่าน
ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนะ เป็น รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรในเวลานี้โอ้อยู่ทางนี้มืดน่ะดูแสง
อืม
พอหันมาทางนี้
สว่างเพราะว่าแดดมันส่องมาทางนี้
ถึงสว่างแล้วค่ะ ทีมงานนะคะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะทีมงานมีพี่ฝน
ทรงผมไม่ได้หวีเลีย
ม เจ้าเพชรนะคะแล้วก็มี
ทำไมอ่ะ
พี่เดช ค่ะ
พี่เดี๋ยวว่าจะไปแต่งทรงผมนะครับ
ไม่ถ้ามันตายก็ไม่ต้องโทษใครมีแค่นี้
เฮ้ย <laughs> อันนี้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานใช่ไหม
ใช้เป็นหลักฐานใช้เป็นหลักฐานว่าใครมาบ้างรับผิดชอบร่วมกันนะ
<laughs> รับผิดชอบร่วม คนดูด้วยค่ะ
อันนี้รับผิดชอบร่วมกันนะก็ทางนู้นนะคะเป็นที่ปรึกษา นะของบริษัทเอ็ดวูดไทยแลนด์ ด้านหลังนะคะ ท่านที่ปรึกษาของเรา แล้วก็ พี่ติ๊กนะคะที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรี โอเค ตอนนี้ก็ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาเห็นไหม แขนก็สุดแล้วเนี่ยเซลฟี่แขน <laughs> สุดแค่นี้แล้ว
เออ
ไม้เซลฟี่อยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่
ซื้อไว้แต่เก็บไว้ในกระเป๋า ได้ใช้จริงๆเลย <laughs> นะบ้านท่านรัฐมนตรี ตรงนี้ที่เราปลูกนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นะคะนี่คือหลุมปลูก
สถานที่
นะคะหลุมปลูก ถี่ไปนิดนึง ทีนี้สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของความเย็นเราปลูกต้นใหญ่นะคะฟาสแท็กต้นใหญ่เลย เพื่อที่จะให้ออกให้เร็วที่สุดนะคะต้นเลือก ที่สวยที่สุด นะสวยที่สุดดีที่สุด ท่านตัดมะพร้าวออกตรงนี้ ปุ๋ย4กระสอบนะคะ ปุ๋ย4กระสอบ ก็เพอร์ไลท์สารปรับปรุงดิน เราใช้ปุ๋ยตัวนี้เลย สารปรับปรุงดิน รอเอา คุณอาคะ จะรอเอาระยะให้ถูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขากำลังเอาแมคโครมา
คือให้ได้8 เมตร
ให้เป๊ะเลยให้เป๊ะเลย
เป๊ะนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลทางใบ
ให้เป๊ะเลย ใช่
อันนี้เวลามันโตขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนก็ยืนชิดกันเลยอ่ะ มันจะเบียดกัน
ครับ
แต่ถามว่าได้ไหม ถ้าเอาความสวยงามมันได้แต่ถ้าเอาผลผลิตมันจะอาบร่วง
ถามว่า ความสวยงามได้ ใช่ ขยับนิดเดียวขยับนิดเดียวขยับขยับ ขยับอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ไอ้นี่ถ้าเกิดเรา ปลูกตอนเล็กๆเนี่ยเอาเม็ดมาเพาะปลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอมันโตแล้วปุ๊บต้องขุดหลุมรอบๆเลยนะ
คุณทำไมคะ
เพื่อปุ๋ยใส่
โอ้ไม่ค่ะ
วง
โรยเฉยๆทำวงเฉยๆ
เพราะว่า ไม่ต้องวงไกลขนาดนั้นเพราะว่าพืชตัวเนี้ยไม่ได้เหมือน
2 เมตรราก2 เมตร แผ่กระจายประมาณ2
ไม่ถึง
เมตร
ไม่ถึง
รากมันจะลงดินไปง่ายจริง
ไม่มี ลงมันลงดินค่ะ
ไม่พอลงนี่ปุ๊บเราก็จะแผ่ออกไปประมาณ 2 เมตร
ไม่แพ้ไม่แพ้
เพราะดูในอ่านในตำรามันบอก2 เมตร
ตำราไหนอ่ะ
ในรัศมีจากโคนเนี่ยมันอาจจะใช่รัศมีเนี่ยรัศมีเนี่ย
ใช่ ถ้าเป็นมะพร้าวนะคะ เราเรียนรู้จากมะพร้าวไม่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวอินให้ความรู้นิดนึง
ไม่ใช่
จากมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเป็นพืชความชื้นนะคะ บ้านเรามันชื้นใช่ไหมคะรากเขาจะแผ่นะคะรากเขาจะแผ่หาอาหารบนดิน
เอ๊ะ
แต่อินทผลัมไม่มีนะคะ อินทผลัมเป็นพืชทะเลทราย ถ้ามันแผ่ออกไป จากตัวเขานะคะ
มันจะต้องดิ่งลงหาน้ำเท่านั้นเนี่ยรากมันต้องดิ่งหาน้ำ
ใช่มันดิ่งหาน้ำนะคะ ถ้ามันแผ่มันตายมันร้อนค่ะ ทะเลทรายร้อน
แล้วเราอันนั้นมันตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรไงเปลี่ยนพฤติกรรม
หลักธรรมชาติ
<laughs> หลักธรรมชาติไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยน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 พฤติกรรมมัน
ฝรั่งก็ยังเป็นฝรั่งอยู่นั่นแหละ ขาวยังไงก็ขาว มาอยู่เมืองไทยแล้วฝรั่งดำไม่ค่อยมีอ่ะ
อันนี้ แล้วเวลาอนาคตให้ปุ๋ยเนี่ยต้องขุดหลุมลงไปไหมหรือแผ่หรือโปรยไปเฉย
ก็เดี๋ยวทำเดี๋ยวต้องทำอ่ะเดี๋ยวต้องทำเดี๋ยวเขาจะทำให้เสร็จ
ไม่ต้องโปรยค่ะ ตามจุดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ เรียกเฮียวิทย์หรือเรียกอีท
ไม่พูดถึงว่า ผมว่าปีต่อไป
<laughs> นะคะอีทให้ความรู้นิดนึงนะคะรากมันจะแผ่แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมแบบมะพร้าวคงไม่ใช่นะคะ จะเปลี่ยนให้ฝรั่งเป็นไทยก็ไม่ใช่ ยังไงมันก็ขาวอยู่อย่างนั้นนะคะฝรั่งเนี่ยอย่างอีทเนี่ย <laughs> ถ้าดำก็ดำอยู่อย่างนี้แหละ จะเปลี่ยนไปขาวกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะไอ้
<laughs> ไปอยู่ฝรั่งหนูไปอยู่เมืองฝรั่งมา15 ปีหนูไม่ขาวขึ้นเลยอะ
คอลลาเจนไง
คอลลาเจนก็ไม่ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะคะ พฤติกรรมของใครก็ของมันเกิดมาแล้วยังไงก็อย่างนั้นรู้ไหมเนาะ
คอลลาเจน
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวขยับเอาให้ ขยับเอามุมสุด
ขยับมาก็ได้
ก็เอาคุณว่าไง
คะ
ขยับมาได้ บ้านจะอยู่ตรงนี้เอง
นะคะ นี่คือบ้านท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน นะคะ
ถ้าแกะเชือกออกสักต้นได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ลองแกะให้ดูต้นดิ
ไปแกะตรงนู้นไม่ดีกว่าหรอคะ
มายกนู่นเลยยกนู่นเลยยกวางนู่น
ได้ ค่ะ
ยกวางนู่นเลย
เพราะเวลายกแล้วมันจะจิ้มตา
ต้องไปแกะที่
<laughs> มันค้าง
คือแต่ที่ไม่แกะเพราะว่าเราเอาลงหลุมแกะแล้วต้องลงหลุมเลยไม่งั้นยกไม่ได้
แล้วหนามมันคมมากพี่ติ๊ก ค่ะ ค่ะ สวยไหมดูสิน่ะ โคนโอบ
แล้วจะขยับไงอ่ะ
ใหญ่
สวยมาก
คุณรุต
ค่ะ
ฮะขยับขุดใหม่
ยกค่ะยก
ขยับออกไปงี้ไงหมายถึงว่าไอ้ตรงนั้นก็เซาะเข้าไปนู่นหน่อย
ต้นสวยมากค่ะ
อืม
ให้มันได้แล้วแต่
สวย
สวย
ไอ้นี่ก็เซาะออก
สวยเหมือนคนเก่า
แต่รู้สึกว่าคนจะสวยกว่าต้นนะตอนนี้
เซาะมานี่ไม่ติดหรือว่า
พูดเพราะค่ะ
ไม่ หมาย
ตื่นเช้ามา
<laughs>
ถึงว่าเซาะ
เขาจะพูดเพราะมาก
อันนี้หนี ไม่ใช่ยกกันได้แนวนี้ ก็ต้องเซาะหนีไปกันอย่างเงี้ยเซาะหนีกันไม่เป็นไร เดี๋ยว
เดี๋ยวยกต้นไปแกะให้เบิ่งต้นหนึ่ง
เซาะหนีกันให้ได้ นิดหน่อย ขยับอาจจะไม่เป๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปเกะกะไมโคร ให้มันเก็บเกินแปดอย่าให้มันนั่นกันนะเพราะเวลาต้นมันใหญ่มันใหญ่จริง
มันใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่
ต้นลำต้นของเขาเส้นผ่าศูนย์กลางต้นเนี่ย ประมาณ65เซนถึง70เซนนะคะ เกือบเมตรนะลำต้นเขาใหญ่มากถ้าไปดูต้นจริงๆอ่ะ
ถ้าเอาต้นไปหลุมนั่นแล้วย้ายนี่
นะ
ง่ายไม่ใช่ดุมง่ายไม่ได้อยู่เดียว
น้ำหนักนะคะอายุตั้งแต่5ถึง12ปี
เอา
น้ำหนักไปได้เต็มที่ถึง400กิโลต่อต้นนะคะ
ย้ายไป
ไปดูมาแล้วนะคะไปชั่งกันแล้ว
เอาไว้ เพราะเดี๋ยวรถมาเราจะได้เข้าได้เอาสักหลังต้นละกลาง
แต่บ้านเรามันยังไม่มีต้นอายุ12ปี
พอกลางปุ๊บเนี่ยมันเกิดปัญหายอมยกลง
นะคะ ที่ออสเตรเลียที่ต่างประเทศนะคะเขาจะมีต้นตั้งแต่อายุ20ปีขึ้นไป นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีผลผลิตแต่ละปีนะคะสำหรับบาฮีเนี่ย400กิโลนะคะ ช่อที่ไปยกที่ปาเลสไตน์นะคะหนักประมาณ65กิโลที่ออสเตรเลีย75โลต่อช่อนะคะช่อหนึ่งยกคนเดียวไม่ไหวหนักมาก นะ แต่บ้านเรามันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะบ้านเราอายุสูงสุดไม่เกิน5ปี นะคะต้นใหญ่สำหรับเนื้อเยื่ออายุประมาณ5ปีถึง6ปี นะคะนั่นก็คือการนำเข้าครั้งแรกในประเทศไทยการนำเข้าครั้งแรกในประเทศไทยนะคะเข้ามาเมื่อ ปี 2013 คริสต์ศักราชนะคะ 2013 เนี่ยพุทธศักราชเป็นปีอะไรคะ
543บวกไป
543 บวกไป หนูจำได้แต่คริสต์ศักราช 2013 เข้ามาครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ
2536
ค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาคม 2013 ค่ะ
2537อ่ะ
หนูเอาเข้ามา100ต้นนะแล้วก็เข้ามาเต็มที่ก็ประมาณเดือนตุลารอบแรกของชุดของพวกหนู วันที่ 22 ตุลา 2013 คริสต์ศักราชนะคะ เพราะฉะนั้นอายุต้นที่แก่สุดสำหรับเนื้อเยื่อในประเทศไทย นะคะไม่เกิน6ปี5ปี6ปีแต่ทีนี้การบำรุงปัญหาก็คือ บ้านเราเนี่ยพอแทงจันปุ๊บเอาไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะโหลดและให้ผลผลิต เนี่ยมันจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะคะทีนี้เรื่องการให้ปุ๋ยเนี่ย บางคนก็มองว่าให้ปุ๋ย กว้างไป2เมตร3เมตรไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่แบบมะพร้าวเขาเป็นพืชทะเลทราย นะคะเป็นพืชทะเลทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยของเขาคือรากดิ่งหาน้ำให้เร็วที่สุดนะคะจะไม่แผ่กระจายไปทั่วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไปเทียบแบบพืชบ้านเราไม่ได้นะคะ พืชบ้านเราเป็นพืชที่มีความร้อนชื้น ในขณะที่ของเขาเนี่ยเป็น พืชที่ เขาเรียกอะไร มันเป็นพืชทะเลทราย ซึ่งทะเลทรายเนี่ยจะไปแผ่แบบนั้นนะไม่ได้นะคะ ร้อนนะคะ ร้อนมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พืชในทะเลทรายที่จะทำได้คือดิ่งหาน้ำให้เร็วที่สุดนะคะ จะไปแผ่กว้างเป็น2เมตร3เมตรร้อนตายรากไหม้หมดนะคะ เพราะว่ากลางวันนะคะ กลางวันเนี่ยร้อนถึงจุดเดือดนะคะ ช่วงที่ไปเนี่ย50องศา ผิวนี่แห้งเลยนะคะ กลับมาเนี่ยผิวแห้งแบบเหมือนเนื้อแดดเดียวแห้งแป๊บเดียวอะเสร็จแล้วกลางคืนนะคะ อยู่จุดเยือกแข็งอะเย็นเป็นน้ำแข็งเลย เพราะฉะนั้น คือกลางคืนเย็นสุดขั้วกลางวันร้อนสุดขีด เรามาคิดเอาว่าพืชจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นทะเลทรายค่ะไม่มีหญ้าไม่มีอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นที่เราจะคิดว่ามันจะแผ่นะคะ เราอาจจะเห็นรากของเขาหากินบ้าง แต่ลักษณะนิสัยของรากนะคะ การดิ่งของรากเขาจะดิ่งลงไปหาน้ำให้เร็วที่สุด นั่นคืออินทผลัมนะคะ ที่อีได้เรียนรู้มานะคะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงเพื่อที่จะให้รากเขาเจริญเติบโตนะคะ พ้นเรื่องของการเป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็คือต้องปล่อยให้เขาดิ่งนะคะ ก็มาดูอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะมะพร้าวนะคะ เห็นไหมมะพร้าวสูง นะคะ เพราะฉะนั้นโคนของมะพร้าวเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พื้นอีกต่อไปแล้วนะคะ โคนของมะพร้าวก็อยู่ที่ใกล้ๆช่อตรงนู้นเลย อินทผลัมเหมือนกันนะคะ โคนจะขยับขึ้นสูงเรื่อยๆนะคะ มะพร้าวเยอะอยู่นะคะเนี่ย บ้านของท่านมะพร้าวเยอะ แต่ทางของมะพร้าวเป็นแบบนี้นะคะ ทางใบเป็นแบบนี้ จะไม่ชี้เหมือนกับอินทผลัมนะคะ อินทผลัมเนี่ยโคนใหญ่นะคะ โคนใหญ่สูงระดับนี้ ถามว่าความสูง ขนาดนี้มันก็จะตกอยู่ประมาณ อายุประมาณ50นะคะ50ปี ถามว่าอายุอินทผลัมนะคะ มีความ อายุมากเท่าไหร่นะคะ อินทผลัมมีอายุเป็น100 ถึง 200 ปี นะคะ อายุถึง200ปีนะคะ ตอนนี้ที่เลี้ยงมานะคะก็คือต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่ลงระดับนี้เลยนะคะ มาปลูกให้ท่าน เสร็จแล้วก็ในหลุมเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย เราใช้ปุ๋ยทั้งหมด4กระสอบต่อหลุมนะคะ มีสารปรับปรุงดิน นะคะ หลุมละ5กิโล นะคะ หลุมละ5กิโล เพราะฉะนั้นกระสอบนี้คือ25กิโล อันนี้คือเพอร์ไลท์นะคะ สารปรับปรุงดิน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยชีวภาพ นะคะในอุปกรณ์ ปุ๋ยชีวภาพที่เราลงปลูกนะคะ ดินถ้าดินแดงๆอย่างนี้น่าจะมีธาตุเหล็กมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวภาพในการปรับ ทีนี้เรื่องการแทงจั่นเนี่ยต้องอยู่ที่อุณหภูมิแล้วนะคะ
แต่เราเรียกกันอย่างนั้นเดี๋ยวบอกว่าเป็นแบบนี้
ต้องอยู่ที่อุณหภูมิแล้ว ถ้าอุณหภูมิไม่เย็น นะคะ ถ้าอุณหภูมิไม่เย็นก็
นิดเดียวครับต้องง่ายๆเพราะว่าเอานิดเดียวเพราะว่าถ้าใบมันตีกันแล้วเดี๋ยวมีปัญหา
การแทงจั่นไม่สามารถแทงได้ ค่ะ ถ้าใบมันตีกันก็หอม นะคะ
ด้วง
ด้วงก็น่าจะเยอะตรงนี้ <laughs> มะพร้าวเยอะ แต่นี่ไม่มีนะคะ สิ่งที่เห็นนี่ที่หนูกลัวนะต้นเนี้ย อย่างต้นนี้ก็คือแมลงดำหนามเนี่ย เห็นไหมคะ แมลงดำหนามเนี่ย
เหมือนก็
ด้วงมะพร้าว
ไม่ถ้าด้วงมะพร้าวจะหัวงอก อันนี้มันหัวงอกค่ะ เพราะหัวงอกนี่มันจะเป็นแบบแมลงดำหนาม แมลงดำหนามก็ตายได้เหมือนกันนะคะ ไวนะ มันเจาะ
โลกเดียวก็ที่นู่นอะที่ไทย
ค่ะ
ที่เราจะไปปลูกตอนแรก
ใช่ค่ะ ต้องระวังนะคะ ที่มัน
เนี่ยรากฝอยมันจะแผ่ประมาณ2 เมตรแต่รากใหญ่ก็คือรากหาน้ำ อันนี้รากพยุงลำต้น หาน้ำรากหาปุ๋ยเงี้ยอย่างรากฝอยมันก็กินปุ๋ยได้ แต่รากใหญ่มันก็คือ เขาเรียก
รากแก้วเขาเรียกรากแก้ว
รากแก้รากคล้ายๆทำให้ที่คล้ายรากแก้ว
ถ้าภาษาถ้าบ้านภาษาบ้านเราก็คือรากแก้ว
แต่เนี่ยเป็นเรื่องเดียวไงไม่
ค่ะ
มีรากแก้ว
จะวิ่งหาความชื้นนะคะเขาจะวิ่งหาความชื้น
ผม
เดี๋ยวเริ่มปลูกนะคะ เราจะรายงานสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกต้นหนึ่งเอ๊ะมันไม่ออกมันเป็นไงไม่ออกปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ไอ้หนู
ก็เดี๋ยว
มันเข้าไปกัด
อยู่ข้างล่าง
เริ่มลงปลูกอีจะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่หนูเนี่ยมันเข้าไปกัดจนเป็นโพรงราก เวลาเราใส่น้ำลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็ไหลไปลงคลอง